กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่กับเกม MU Archangel นะครับ เราจะมาสานต่อจากเมื่อวานในการที่เราจะเปลี่ยนคลาสของเรานะจ๊ะ ผมได้หินจากตัวที่ใช้ในการเปลี่ยนคลาสเนี่ยมาค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว เพราะว่ามันสามารถปล่อยบอทได้ มันสามารถหาแบบตี dungeon ทั่วไปได้อะพูดง่ายๆ ตอนนี้ก็มีอยู่ ยี่สิบห้า ก้อน ปราสาทโกลาหลยังไม่ได้ลง เดี๋ยวเราไปลงปราสาทโกลาหลกันก่อนนะครับ เอ้ยปราสาทโลหิตไม่ได้ปราสาทโกลาหล แต่ตอนลงปราสาทเราจะตัดไปเป็นช่วงๆนะจ๊ะ โอเค น่าจะไม่ต้องกวาด เอ้ยซื้อสิทธิ์เพิ่มนะ เพราะเมื่อวานผมซื้อไปแล้วสองสิทธิ์ น่าจะพออยู่ ของตัวนี้ก็พูดเลยว่าล้น พร้อมที่จะอัพพลังในการเปลี่ยนคลาส ลงปราสาทเพื่อต้องการหิน เพราะมันต้องใช้หินนะเนี่ย เนี่ยศรัทธาแห่งแองเจิล วัตถุดิบสำหรับการเปลี่ยนคลาส ตอนนี้ผมเปิด เปิดได้แล้วหนึ่งช่องว่ามันใช้อยู่ที่ยี่สิบ เปิดได้แล้วขั้นที่สามเหลือขั้นที่สี่เดี๋ยวลงอันนี้ให้จบแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปตามล่ากัน อันที่สองนี่ผมรอจนแบบหมดอะเวลาที่มันนับถอยหลังครึ่งชั่วโมงอะหมดเลยกว่าจะหาเจอ ตอนแรกครั้งแรกทูตสวรรค์มันโผล่ใช่ไหม ครั้งที่สองทูตสวรรค์มันไม่ไม่โผล่เราต้องเดินตามหาสังเกตในแผนที่เอา ไอ้นั้นอันที่สองไม่อยู่ใต้ทะเลมั้ง ผมไม่รู้ว่าของเพื่อนๆมันเหมือนกันไหม แต่ถ้าเหมือนกันก็ดูของผมได้เลย อันแรกอยู่ในเมือง อันที่สองอยู่ในที่แมปที่มันเป็นทะเลอะ อยู่ตรงสามเหลี่ยม แต่ไม่มั่นใจว่าเหมือนกันไหม ถ้าเหมือนก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ กวาดล้าง กวาดล้าง มันจะได้หีบมา แล้วเราก็เอาอีหีบอะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ เอาออกไป หีบคืออันนี้ เปิดเลย ปรับยี่สิบเจ็ด ตอนนี้มีอยู่ห้าสิบ เปิด ตรวจสอบ อยู่ไหนเนี่ย ดินแดนแห่งสวงสวรรค์ และมีเพียงเทพเจ้าแห่งท้องนภาเท่านั้น ไล่ อันดับแรก ไล่ดูที่แมป สวงสวรรค์ สวรรค์ อันนี้เปล่า ต้องไล่ดูอะ ดูแผนที่ที่ใกล้เคียงที่สุด น่าจะอันนี้เนี่ย ผมว่าอยู่แถวๆนี้เนี่ย มันต้องวิ่งหาเอาอะ มันต้องสังเกตในแผนที่ที่มันบอกเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็วิ่งวิ่งหาเลย วิ่งหาเลย ไหนอะ นี่ปะ นี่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 ยืนอยู่นี่ โอเค สิ่งแก้วสมควรเท่านั้นของเงินเพิ่มอีก ถ้าเราต้องการแบ่งปัน แบ่งกัน โอเค อันนี้ผ่านแล้ว อันสุดท้ายยี่สิบก็เหลือเดี๋ยวไง ตรวจสอบ ลา ลาวา เผาไหม้ ลาวาเผาไหม้ แมป แมป แมปที่เป็นลาวา ลาวามีดันเจี้ยนใต้ดินกับฟอก ไปดูอันนี้ดิ ลาวา เผาไหม้ น่าจะอันนี้มั้ง อืม เดี๋ยวดูก่อน มัน มันอยู่แถวไหน สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอยู่ล่างนะ อยู่แถวๆนี้แหละ อยู่แถวนี้เนี่ย เราไปเสียรู้แล้ว นี่ โอ้โห
And their sweet mysteries.
กดอันแรกอย่างเดียวเลย ผมไม่รู้แล้ว โอเค ไป สานต่อ จะเปลี่ยนให้เลยปะเนี่ย ค่ามอนร้อยตัว เดี๋ยวตัดไปตอนเหลือเหลือหนึ่งร้อยเลย แป๊บๆ แบบข้ามอ่ะ ก็ใกล้จะครบหนึ่งร้อยตัวแล้ว แต่คลิปเนี้ยผมน่าจะแยกกับคลิปที่อัพพลังนะ เพราะว่าอัพพลังน่าจะนาน น่าจะนานนานพอสมควรเลย เปลี่ยนคลาสที่น่าจะแป๊บนึง แค่เท่าไหร่เอาเท่านั้นครบแล้วหนึ่งร้อยตัว ไป ไปกันต่อเลย ตามกันแบบตามติดเลย เปลี่ยนยัง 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 เปลี่ยนแล้ว ในที่สุดเราก็ได้เปลี่ยนคลาส จากคลาสหกเป็นคลาสเจ็ดนะครับ เรียบร้อย เราต้องแตะเพื่อปลดล็อก มับ อันนี้ เดี๋ยวผมดูก่อน ชุดมันเป็น อี เอ็น อี ต้องค่อยๆทยอยออกมา เพราะมันเต็ม เอาออกมาก่อนหนึ่งตัว เดี๋ยวนี้ผมใส่อุปกรณ์ไปก่อนนะ ติดตั้งไปก่อนแล้วเดี๋ยว อัพพลังงานที่หลังเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีนึง คาถานี่น่าจะเอามีไว้มีมี อันนี้โยนเข้าไปได้เลย โยนเข้าไปแล้วเอาชุดออกมา เสื้อ นี่โยนเข้าไป วางกี่ช่องได้โย หมวก เอาหมวกออกมา เอามาที่หมวก เออ หมวกออกมาต่อไปแขน แขนหนึ่งข้าง กางเกง รองเท้า โอเค ติดตั้งไป ติดตั้งไป ยัดเข้าไป อันนี้แค่แบบ basic basic ก่อน เดี๋ยว คลิปหน้าเจอกันแบบ กระซวกไส้กันแบบพลังขึ้นแบบหลายล้านเลยอ่ะ โอเค โอเค การสำหรับเปลี่ยนคลาสเจ็ดก็น่าจะมีอยู่ประมาณ สอง อี พี หลักๆ ก็คือ อี พี ที่แล้วกับ อี พี นี้นะครับ เดี๋ยว ไปใส่ชุดให้ดูก่อน ชุดแบบ basic ของคลาสเจ็ดว่าหน้าตามันเป็นเยี่ยงไร ใส่ไปอาวุธ เปลี่ยนหนังสือ เปลี่ยน นี่ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ยังไม่ได้ตีบวก ยังไม่ได้อะไรก็เท่อยู่นะ เท่อยู่เลย เท่เลยอ่ะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย ถ้าผมพูดอะไร ผิดพลาดประการใดไปต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าต่อจากคลิปนี้เลยในการอัพพลังของเราน่าจะแตะถึง ห้าสิบ ล้านนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ